อบต.ละหารจัดโครงการแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปด นาฬิกา กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลละหาร ได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลละหาร โดยมีนายมีศักดิ์อิทธิธนากุลชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลละหาร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลละหาร โดยกิจกรรมภายในงานที่จัดขึ้น มีกิจกรรมเดินขบวนพาเหรดของนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลละหาร โดยแบ่งนักกีฬาและกองเชียร์ออกเป็นสี่สี คือ สีแดง สีฟ้า สีม่วง และสีชมพู และจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด เจ็ด ชนิดกีฬา ได้แก่ ชักเกยอร์ เตะบอลเข้าโก โยนบอลลงตะกร้า วิ่งอ้อมหลัก ไข่ย้ายรัง เก้าอี้ดนตรี และเหยียบลูกโป่ง รวมทั้งจัดโปรแกรมพิเศษ กีฬาผู้ปกครอง ได้แก่ ชักเกยอร์ และวิ่งเปี้ยวซุปเปอร์แมน ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ สร้างความสนุกสนาน เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม จากนักเรียนและครู ตลอดจนผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว สำหรับการจัดแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในปีนี้ ดำเนินการภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กปฐมวัย ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ เป็นการส่งเสริมให้เด็กมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย ได้ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬา เพื่อสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีพัฒนาการสมวัย เสริมสร้างความมีระเบียบวินัย และปลูกฝังค่านิยมการเล่นกีฬา ให้เด็กได้รู้จักการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และยังเสริมสร้างให้เด็กมีความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง และครู ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้การปรับตัว ทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุข